อย่างในครอบครัวเราเป็นสมาชิกเดียวกันเนี่ยค่ะ อารมณ์คลื่นความสั่นสะเทือนของเราเนี่ยมันเชื่อมกันในระดับพลังงานลบในตัวเรายังอยู่ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แสดงออกทางสีหน้า มันไปกระทบกับสมาชิกในบ้าน ในครอบครัวเรา ถ้าไม่รีบเคลียร์มันก็จะเหมือนเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวนั่นแหละค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โค้ชพี่น้อย Sunny Brain นะคะ ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ในภาคต่อค่ะ ข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10 นะคะ ในหลักปฏิบัติจากหนังสือเรื่อง Becomming Supernatural ของดร.โจ ดิสเพนซ่าค่ะ ซึ่งคราวที่แล้วนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ ก็ได้พูดถึงเรื่องการที่เราจะต้องปล่อยวางความกังวลความเครียดออกไป เพราะว่าความกังวลความเครียดมันเป็นคลื่นความถี่ต่ำใช่ไหมคะ อันนี้หลายๆคนรู้ดีอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้ก็สามารถที่จะไปศึกษาย้อนในช่องโค้ชพี่น้อยได้นะคะ โค้ชพี่น้อยแบ่งปันไว้ในหลายครั้งหลายคราวนะคะ แม้กระทั่งว่าคราวที่แล้วเนี่ยก็มีโชว์ชาร์จพลังงานทางอารมณ์ความถี่เอาไว้ก็สามารถเข้าใจได้คร่าวๆแล้วค่ะนะคะ พูดถึงความปล่อยวางนะคะ เพราะว่ามันเป็นคลื่นพลังงานความถี่ต่อ ซึ่งคราวที่แล้วโค้ชน้อยได้ให้ไป1วิธีนะคะ ก็เป็นวิธีจากดร.แอนดรูว์ โฮเวอร์แมน ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ซึ่งใช้การหายใจนะคะ วันนี้โค้ชน้อยจะมาให้แบ่งปันเพิ่มเติมค่ะ พอดีนึกขึ้นได้นะคะ ว่าไวๆนี้เนี่ยโค้ชน้อยก็ได้ทำคลิปมนตราเยียวยาชีวิตเอาไว้ในช่องนะคะ ซึ่งนำมนตราฮาวายโบราณนะคะ มาแบ่งปันนะคะ ที่ชื่อโฮโอโนโพโนโพโนนะคะ ซึ่งหลักๆแล้วตัวนี้จะมีอยู่ 4 ประโยค ซึ่งเขาใช้เยียวยานะคะ โดยดร.ฮิวจ์เลนนะคะ เป็นคนที่ทำให้มนตราตัวเนี้ยมันมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมา แล้วก็ใช้เพื่อการเยียวยาเพื่อการปลดปล่อยความกังวลความเครียดออกไปนะคะ ซึ่งหลักๆมนตราเนี้ยค่ะ มันมีอยู่ 4 ประโยคนะคะ I love you I'm sorry please forgive me thank you หรือว่าฉันรักเธอ ฉันขอโทษ โปรดยกโทษให้ฉัน และสุดท้ายก็คือคำว่าขอบคุณ ซึ่งในเวอร์ชันที่โค้ชน้อยทำให้เนี่ยค่ะ มันมีถ้อยคำอื่นๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลาย ปล่อยวางได้มากขึ้น แล้วก็มีถ้อยคำทรงพลัง ให้กำลังใจ ให้เราเกิดความเชื่อมั่น ให้เราเกิดความสบายใจได้รวดเร็วยิ่งขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่แนะนำเอาไว้ว่าเพื่อที่จะปล่อยวางความเครียดกังวลอารมณ์เชิงลบทั้งหลายออกไปเนี่ยนะคะ เพื่อให้คลื่นพลังงานในกายของเราเนี่ยมันยกสูงขึ้นมาได้ ก็สามารถที่จะใช้มนตรานี้ โค้ชน้อยจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะในช่อง description สามารถไปทดลองใช้ได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็มาต่อข้อ 6 ค่ะ ข้อ 6 เนี่ยเป็นเรื่องวิธีการตั้งเป้าหมายค่ะ ซึ่งดร.โจ ดิสเพนซ่านะคะ คือค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับรายละเอียดค่ะ รายละเอียดว่าเป้าหมายในการ manifest ของเราเนี่ยเป็นอะไรนะคะ คือท่านก็อยากที่จะให้เราจดลงมา ซึ่งในการไปให้สัมภาษณ์ในช่องพอดแคสต์ต่างๆอะค่ะทั่วอเมริกาเนี่ยก็มักจะพูดถึงจุดนี้เอาไว้ด้วยเหมือนกันนะคะ คืออยากที่จะให้คนที่จะ manifest เนี่ยเขียนออกมาค่ะ ว่าเป้าหมายในชีวิตของตัวเองที่ตัวเองอยากได้อยากมีอยากเป็นเนี่ยเขียนออกมาพร้อมทั้งสเต็ปขั้นตอนนะคะ ในการลงมือปฏิบัติอย่างละเอียดนะคะ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาทำเป้าหมายหรือเขียนแผนงานต่างๆเนี่ยค่ะ ให้ใส่อารมณ์ความตั้งใจลงไปด้วย เพราะว่าอารมณ์ความตั้งใจตรงนี้ค่ะ มันเป็น will นะคะ มันเป็น จิตตั้งมั่นของผู้ที่จะทำเป้าหมายนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าใส่ความตั้งใจ มุ่งมั่นลงไปนะคะ รู้สึกมีพลังเนี่ย โดยเฉพาะมันเป็นพลังของความเชื่อมั่นนะคะ แบบมั่นใจ แบบว่าเราได้ชัวร์แบบเนี้ยค่ะ แบบ ทำเสร็จเนี่ยคือมีความเชื่อมั่นไม่วอกแวกนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับแรงดึงดูดให้เราเนี่ยสามารถทำเป้าหมายที่เราต้องการทำเนี่ยได้ประสบความสำเร็จได้ดีขึ้น ซึ่งตรงนี้มันเป็น vibration นะคะ มันเป็นความสั่นสะเทือน ถ้าเราทำเป้าหมายเสร็จแล้วเราก็กลัวเป้าหมายของเราเองเนี่ย ความสั่นสะเทือนมันไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าเป้าหมายที่เราอยากได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราในปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าเรากลัวมัน เพราะว่ามันใหญ่กว่ามาตรฐานการดำรงชีวิตของเราในปัจจุบันเนี่ยว่าเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ไหม เราไม่มีประสบการณ์นะ เราไม่ได้เก่งเรื่องนั้นนะ อันนี้เห็นไหมคะ สังเกตเห็นไหมคะว่าคลื่นความถี่ของเรามันจะเริ่มตกลง เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะคะ ข้อนี้ใช้ร่วมกับข้อจินตนาการนะคะ ที่ได้อธิบายไปในรอบที่แล้วนะ ก็คือ เรื่องการจินตนาการ กับการทำเป้าหมายเนี่ยดร.โจแนะนำไว้นะคะ หลายคนน่าจะรู้จักวิธีการที่จะทำ My Movie จากเล่มที่แล้วนะคะ You are the placebo นะคะ ก็คือเวลาทำ My Movie เนี่ยค่ะ แล้วก็ให้ดูซ้ำๆนะคะ เพราะว่าถ้ามันเป็นภาพเคลื่อนไหว มันเป็นวิดีโอเนี่ย มันจะช่วยนะคะสำหรับคนที่จินตนาการภาพต่างๆไม่ค่อยชัดเจนได้นะคะ และสิ่งที่โค้ชพี่น้อยอยากจะมาเสริมให้นะคะ เพราะว่าดร.โจบอกว่าแผนการมันต้องละเอียด แล้วจะต้องลงมือทำนะคะดร.โจเน้นการลงมือทำนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่นั่งจินตนาการอย่างเดียว ไม่ใช่เรื่องที่จะจินตนาการแล้วเสกปิ๊งได้เลย ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ดร.โจเน้นเรื่องการลงมือทำมาก แต่สิ่งที่โค้ชน้อยอยากจะเสริมก็ตรงนี้แหละค่ะ เวลาลงมือทำเราต้องลงมือทำแบบสบายใจมั่นใจนะคะ การผิดพลาดมันมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้นี่แหละสำคัญนะคะ ซึ่งโค้ชพี่น้อยในทางโคชชิ่งเนี่ยอยากจะมาเสริมก็คือว่า เวลาถ้ามันเกิดผิดพลาดขึ้น ซึ่งมันมีความเป็นไปได้อยู่แล้วอย่างที่บอกเนี่ยนะคะ เราต้องทบทวนดูค่ะ ว่าวิธีการนั้นเนี่ยมันเหมาะแล้วหรือยัง มันเป็นการที่ทำยังไม่ถึง ทำยังไม่พอ หรือมันเป็นวิธีการที่ไม่ work ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ มันสำคัญมากๆ เพื่อนๆหลายคนจำเรื่องของเดลคาร์เนกี้ได้ไหมคะ ที่เขาเอามาแชร์แบ่งปันเรื่องคนขุดเหมือง เพชรนะคะ ซึ่งขุดเหมืองเพชรลงไปเนี่ยก็เหนื่อยก็หนักนะคะ ก็คนขุดเหมืองเพชรตรงนั้นเนี่ยก็อยากจะล้มเลิกไอเดียว่าโอ้ทำไมฉันมาทำอะไรหนักเหนื่อยอย่างเงี้ยเนี่ยมันไม่น่ามีหรอกเสร็จแล้วก็ล้มเลิกนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่ทำยังไม่ถึงทำยังไม่พอ พอเขาขายเหมืองไปในราคาถูกๆ คนมาซื้อเหมืองของเขาไปขุดต่อค่ะ อีกนิดเดียวก็เจอเลย แทบจะเรียกได้ว่าแบบขุดไปแบบปังเดียวเนี่ยเจอเลยเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องตรงกับหลักเป้าหมายของเราอยู่แล้ว เราต้องมีความฉลาดนะคะ ว่ามันเป็นเรื่องนี้หรือเปล่า คือทำยังไม่ถึง ทำยังไม่พอ เราก็ทำต่อไป หรือถ้ามันไม่สอดคล้องกันเลย มันไม่ work วิเคราะห์ยังไงแล้วว่า เฮ้ย วิธีการอย่างเงี้ย มันไม่สอดคล้องในเรื่องเป้าหมายที่เราจะทำ นะคะ แบบนี้ให้เลิกไปเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนักร้องคนหนึ่งนะคะ อยากจะดังในระดับนานาชาติ เขาร้องเพลงเก่งมากเลยค่ะ เทคนิคทางด้านร้องเพลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคเสียงหลบ เสียงสูง เสียงต่ำ เสียงลมอะไรพวกเนี้ย เขาเก่งมากๆเลยค่ะ แต่เขาขาดประสบการณ์นะคะ ความรู้ในการที่จะ pronounce หรือว่าการออกเสียงของสำเนียงต่างๆของภาษาอื่นๆนะคะ นอกจากภาษาไทย ปรากฏว่าเวลาเข้าแข่งขันนะคะ ในทุกๆเวทีทุกวันนี้เนี่ย เขาจะมีโจทย์ภาษาอื่นๆ มาให้ขับร้อง อยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยที่ประเทศไทยนะคะ จัดรายการช่วงเอเชีย ไม่ทราบว่ามีใครดูบ้างหรือเปล่านะคะ ซึ่งมันเป็นอินเตอร์นะคะ จะต้องร้องภาษาจีน ภาษาอังกฤษนี่แน่นอนอยู่แล้วนะ ภาษาเกาหลี ภาษาไทยอย่างเงี้ย นักร้องนานาชาติก็เข้ามาสมัครในรายการนี้นะคะ เขาจะต้องฝึกนะคะ ในการออกเสียงภาษาไทยให้ชัดเจนอย่างนี้เป็นต้น อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรานะคะ เก่งเทคนิคร้องเพลงอย่างเดียว ในเรื่องนี้ แต่ว่าเราทำเป้าหมายในการเป็นนักร้องนานาชาติ แบบนี้นี่แหละค่ะถึงบอกว่ามันไม่ support goal หรือเป้าหมายของเรา คือให้เปลี่ยนวิธีการค่ะ เพราะว่าถ้าเราทำแบบเดิม ผลลัพธ์มันจะเป็นแบบไหนคะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่อยากจะเอามาเสริม เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักวิเคราะห์นะคะ ว่าถ้ามันยังไม่เกิดขึ้น มันเป็นเรื่องทำยังไม่ถึง ทำยังไม่พอ หรือเป็นเรื่องที่ มันเป็นวิธีการที่ไม่สอดคล้อง หรือมันเก่าไปแล้ว หรือมันไม่เหมาะกับเป้าหมายเรา แบบนี้ค่ะนะคะ อันนี้เป็นเรื่องการทำเป้าหมายนะคะ ต่อมาข้อที่ 7 ค่ะ ข้อที่ 7 นี่ก็คือว่าเราต้องเชื่อมั่นในพลังจิตค่ะ พลังจิตโดยเฉพาะพลังจิตที่เราได้จากการทำสมาธิ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นการยากที่จะเชื่อมั่นอีกนั่นแหละนะคะ แต่ว่าในหนังสือนะคะ ดร.โจได้อธิบายหลักการทางวิทยาศาสตร์ เรื่องคลื่นความสั่นสะเทือนต่างๆเอาไว้นะคะ ตรงนี้ถ้าเรา ยังไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้งนะคะ จากหลักการทฤษฎีควอนตัมฟิสิกส์ที่โค้ชน้อยได้อธิบายมาหลายๆคลิปเนี่ยค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นฐานให้เพื่อนๆได้มากพอสมควรนะคะ ว่าเราสามารถเชื่อมั่นมันได้แน่ๆ ถ้าเราเข้าสู่ความว่าง ในความว่างนั้น มันเป็นพลังมหาศาลนะคะ เรากับทอร์นาโดแบบที่โค้ชน้อยได้อธิบายไว้ มันเป็นแบบนั้นนะคะ ก็ขอให้เราเชื่อมั่นนะคะ ว่าตรงนั้นเรามีพลังนะคะ อยู่ในความสงบให้มันนิ่งเสถียรก่อน แล้วค่อยนำพลังตรงนั้นมา visualize นะคะ หรือว่ามาจินตนาการนะคะ ตรงนี้สิ่งที่อยากจะเสริมเพิ่มเติมให้ก็คือว่า คนหลายคนนะคะ ที่นั่งสมาธิใหม่ๆเนี่ย แล้วยังไม่เกิดผล ความสงบยังไม่ถึงที่ มีความคิดแวบขึ้นมาอีกแล้ว แล้วก็จะล้มเลิกค่ะ คือตรงนี้เนี่ยไม่ได้นะคะ เพราะว่าคือมันต้องต่อเนื่องค่ะ มันต้องมีโมเมนตัม อันนี้เป็นเคสแรกนะคะ เคสที่2ก็คือคนที่มีสมาธิดีค่ะ อันนี้คืออาจจะน่ากลัวกว่านะคะ คือ คือมีสมาธิดี จิตนิ่งนะคะ เวลานั่งสมาธิเราก็จินตนาการเนี่ยก็ได้ชัดเจนนะคะ โอ้ได้ความลึกซึ้งแล้วก็แบบโอ้โหปิติน้ำตาไหล แต่ปรากฏว่า ไม่ลงมือทำค่ะ ในเรื่องเป้าหมายนะคะ ไม่ใช่เรื่องทำสมาธินะ คือเชื่อว่าสมาธิตัวเองเนี่ยโอ้โหเข้าสู่ความสงบได้เร็ว ทำได้แล้วจินตนาการก็ชัดเจนเกิดความปิติ เสร็จแล้วคือไม่ลงมือทำเป้าหมายค่ะ ไม่ลงมือทำงานนั่นเองนะคะ ที่จะให้มันเกิดผล แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือทิ้งช่วงไปเลยค่ะ เพราะว่าตอนสมาธิแล้วมาจินตนาการปิติ โอ้โหมันเรียวมาก แล้วคิดว่ามันจะเกิดแล้ว นี่แหละค่ะ ที่โค้ชพี่น้อยบอกว่าอันตรายนะคะ เพราะว่า consistency is more important than intensity นะคะเพื่อนๆ หมายความว่า ความคงเส้นคงวา ความสม่ำเสมอนะคะ มันสำคัญกว่าความเข้มข้น ไม่ว่าการจินตนาการนั้น การนั่งสมาธินั้น คุณจะได้ความเข้มข้นของ โอ้ความสงบ หรือความเข้มข้นของการจินตนาการที่ชัดเจนปิติได้เนี่ย มันไม่เพียงพอนะคะ เพราะว่าชีวิตเราก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะ มันผ่านมายังไงนะคะ เราก็มี on and off up and down พลังงานสูงบ้าง พลังงานต่ำบ้าง เพราะฉะนั้น ครั้งเดียวมันไม่พอ คือเราก็ทำต่อค่ะ ทำได้ ชัดเจนก็ดีแล้ว นั่งสมาธิได้สงบก็ดีแล้ว แต่มันต้องมีความต่อเนื่อง อันนี้คือเพิ่มเติมให้นะคะ ทีนี้ก็มาถึงข้อที่ 8 นะคะ ข้อที่ 8 ก็คือการสร้างจิตสำนึกที่ประกอบไปด้วยปัญญา มันหมายความว่ายังไงจิตสำนึกที่ประกอบไปด้วยปัญญา มันหมายความว่าเราต้องมองเห็นสิ่งต่างๆในโลกนี้ในจักรวาลนี้มันเชื่อมโยงกัน ซึ่งความเป็นจริงมันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันมีผลต่อกันและกัน เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวประมาณนี้เลยค่ะนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพูดง่ายๆก็คือหลัก oneness ที่โค้ชพี่น้อยได้เคยอธิบายมาบ้างแล้วนะคะ ว่าเราต้องมองทุกอย่างไปอย่างเป็นองค์รวม อย่างเราในฐานะปุถุชนคนหนึ่ง เราก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมนี้ เราต้องทำตามกฎหมายของสังคมนี้นะคะ เราจะอยู่ๆเนี่ยเราจะตั้งกฎของตัวเองขึ้นมาคนเดียวไม่ได้ เพราะว่าเราเชื่อมต่อกับทุกคนแบบนี้เป็นต้นนะคะ ย่อยลงมาในระดับครอบครัวเนี่ยยิ่งเห็นชัดเลยว่า ครอบครัวหนึ่งเนี่ยเป็น1ยูนิตนะคะ เป็นองค์ประกอบของกันและกันนะคะ ถ้าเรา เอาแต่ใจเราเหมือนกับการอยู่ในสังคมอะค่ะ มันก็ไม่ได้เหมือนกัน แต่ตรงนี้นะคะ ดร.โจ ดิสเพนซ่าได้หมายความลึกลงไปกว่านั้นอีก ก็คือในระดับพลังงาน อย่างที่พูดถึงว่าเราอย่างในครอบครัวเราเป็นสมาชิกเดียวกันเนี่ยค่ะ อารมณ์คลื่นความสั่นสะเทือนของเราเนี่ยมันเชื่อมกันในระดับพลังงานด้วย ถ้าเราคิดดี เรามีความสบายใจใช่ไหมคะ สมมุติว่าเราตื่นเช้าขึ้นมา เราออกมาจากห้องนอนเรา เรามาเจอสมาชิกในบ้านของเรา ถ้าเราอารมณ์ดีเราคิดดีเนี่ย เราก็จะยิ้มทักทายใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความเครียดมาจากงาน เมื่อคืนเนี่ยเราก็กลับมาอย่างดึกมากแล้วไม่เจอสมาชิกในบ้านเลย ตื่นเช้าขึ้นมาเราถึงมาเจอกันเนี่ย ความเครียดของเรายังอยู่ค่ะ พลังงานลบ ในตัวเรายังอยู่ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แสดงออกทางสีหน้า ไอ้พลังงานลบของเราเนี่ยค่ะ มันไปกระทบกับสมาชิกในบ้าน ในครอบครัวเราด้วย นี่คือการเชื่อมโยงในระดับพลังงานนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง มีปัญญานะคะ มองเห็นตรงนี้ค่ะ อย่างในหนังสือเองนะคะ ก็พูดถึงตรงนี้ไว้ เริ่มขึ้นมาบทแรกนะคะ ดร.โจก็เอา case study ของแอนนามาเล่าให้ฟังค่ะ ที่พลังงานตกจากการสูญเสียสามี มันก็กระทบกับพลังงานของตัวเองที่ต่ำลง แล้วก็กระทบกับพลังงานของลูกๆในครอบครัวด้วย นี่คือเหตุผลที่โค้ชน้อยบอกว่าทำไมมันจำเป็นนะคะ ที่เราต้องรักษาพลังงานทั้งใน 1 ชั่วโมงการพัฒนาการ ชีวิตของเราโดยการใช้สมาธินะคะ โดยการเข้าเงียบ บวกกับใน 23 ชั่วโมงที่เราดำเนินชีวิตปกติ เพราะว่าพลังงานทั้งหมดที่ตัวเราอะค่ะ มันส่งผลต่อคนอื่นๆ แล้วคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวหรือสังคม คนเหล่านี้ต่างมีผลต่อสิ่งที่เรา manifest ด้วยกันทั้งนั้น ถ้าเรามีพลังงานลบ ส่งพลังงานลบออกไปกระทบเขา พลังงานมวลรวมในชีวิตของเรา มันก็เป็นพลังงานลบ การ manifest ของเรา มันจะช้าหรือมันจะเร็วคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ ในระดับที่ละเอียดที่โค้ชน้อยได้พยายามที่จะ แชร์แบ่งปันให้ทุกคนเห็นความสำคัญนะคะ เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้มีระดับสติปัญญาในการ manifest ให้มัน ครบองค์ได้มากขึ้นนะคะ ทีนี้มาถึงข้อที่ 9 ค่ะ ก็คือเราต้องดูแลสุขภาพกายและใจไปพร้อมๆกันนะคะ สุขภาพกายเนี่ยคือท่านเน้นค่ะว่าเราต้องออกกำลังกาย ซึ่งดร.โจ ดิสเพนซ่าเนี่ยคือใช้วิธีการทำโยคะนะคะ นั่งสมาธิ 1 ชั่วโมง แล้วก็ออกกำลังกายโดยวิธีการทำโยคะ 1 ชั่วโมง เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะคะ นอกนั้นท่านก็เน้นนะคะว่าเราต้องเลือกทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ แล้วก็ต้องเพียงพอต่อร่างกายนะคะ แล้วก็ต้องดูความสมดุลด้วยค่ะ พลังงานของสารอาหารนั้นว่ามันเหมาะกับร่างกายของเราหรือเปล่านะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการพักผ่อนค่ะ การผ่อนคลายจิตใจนะคะ แน่นอนว่าถ้าสุขภาพใจต้องมีเรื่อง สมาธิเข้ามาร่วมด้วย อยู่แล้วนะคะ แต่ท่านเน้นนะคะว่าเราต้องทำอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะช่วงเวลาเช้าค่ะ เพราะช่วงเวลาเช้าเนี่ยเราตื่นนอนขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยเรายังไม่มีประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตนะคะ เพราะว่าการมีประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตเนี่ยเราต้องไปเกี่ยวข้องปฏิสัมพันธ์กับเหตุการณ์นั้นกับคนนี้ มันมีความสุ่มเสี่ยงมากที่จะทำให้คลื่น vibration หรือว่าอารมณ์ต่างๆของเราเนี่ยมันขึ้นลงได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราทำสมาธิเลยซะตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ยมันเป็นเวลาที่เหมาะมากที่จะทำให้ความคิดของเราเนี่ยนะคะหายไปได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่า เราตื่นนอนใหม่ๆ เรายังไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเรื่องใดๆในกิจกรรม ประจำวันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย สำคัญมากๆนะคะแล้วก็หลายคนเนี่ยมองข้ามนะคะในการดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจเป็นองค์รวมนะคะ คืออย่างที่โค้ชน้อยใช้ชื่อช่องว่า Oneness เป็นการพัฒนากายจิตวิญญาณไปพร้อมกันนะคะ แล้วก็โค้ชน้อยเองเนี่ยก็ออกกำลังกายอยู่อย่างสม่ำเสมอทุกวันเลยนะคะ ตื่นขึ้นมาเนี่ยทำตามดร.โจเลยค่ะนะเพราะว่ามันมีคำพูดนะคะในทางโคชชิ่งที่ว่าเราอยากประสบความสำเร็จแบบคนที่เขาสำเร็จแล้ว เราเพียงแค่ทำตามสิ่งที่เขาทำนะคะ โค้ชน้อยก็เลยทำตาม คือทำทุกอย่างให้จบตอนเช้าเลยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนั่งสมาธิหรือออกกำลังกายนะคะ ก็ทำตามคนสำเร็จที่เขาทำนะคะ ข้อ 10 ข้อสุดท้ายนะคะ ดร.โจ ดิสเพนซ่าบอกว่าเราต้องมีการส่งกระแสเมตตากระแสความรักออกไปนะคะ ให้ผู้คนนะคะบน ในชีวิตของเราในโลกนี้ในจักรวาลนี้นะคะ เพราะว่ากระแสความรักเนี่ยมันเป็นคลื่นความถี่พลังงานสูง มันก็ต่อเนื่องมาจากข้อที่แล้วอะค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมโยงกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราแผ่เมตตาไปในแบบศาสนาพุทธของเราก็เหมือนกันนะคะ ที่ท่านบอกว่าเวลาเราสวดมนต์ไหว้พระหรือนั่งสมาธิเสร็จเนี่ยให้เราแผ่เมตตาออกไปโดยไม่มีประมาณนะคะ โดยท่านจะใช้คำว่าให้แผ่เมตตาออกไป ใน 3 แดนโลกธาตุ 3 แดนโลกธาตุนั้นคืออะไรคะเพื่อนๆ 3 แดนโลกธาตุนั้นก็คือมิติต่างๆนะคะ ที่มันซ้อนกันอยู่นั่นเอง เห็นไหมคะว่ามันคือ Unified Field จริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่าง connect กันจริงๆนะคะ ไม่ว่าศาสดาจากโบราณนานมาแล้วก็ค้นพบสัจธรรมข้อนี้แล้วนะคะ แล้วก็นักควอนตัมฟิสิกส์ในปัจจุบันนะคะ ก็ค้นพบหลักสัจธรรมข้อนี้ที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมโยงกัน เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ 10 ข้อที่โค้ชพี่น้อยอยากที่จะนำมาแบ่งปันนะคะ ในมุมมองของโค้ชพี่น้อยเองนะคะ ซึ่งในหนังสือเนี่ยคือมันหนามากนะคะ จริงๆแล้วมันมีจำนวนข้อที่มากกว่านี้ที่ย่อยลงไปนะคะ ดังนั้นการแบ่งปันครั้งนี้นะคะ มันก็จะเหมาะกับคนที่มุ่งปฏิบัติ แล้วก็อยากที่จะได้แบบ ข้อสำคัญสำคัญแล้วก็สามารถลงมือปฏิบัติได้เลยทันทีนะคะ ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ถ้าใครมาเจอกันครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็ FC เก่าๆที่ติดตามกันมา ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ฟังมาถึงจุดนี้นะ ถ้า คิดถึงใครรักใครนะคะ ก็แชร์แบ่งปันไปให้คนที่เรารักได้นะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถาม มีคอมเมนต์ มี Super Thanks เข้ามา โค้ชน้อยก็ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าณที่นี้ในทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วครั้งนี้นะคะ ใครนะคะที่ฟังคราวที่แล้วนะคะ ที่โค้ชน้อยบอกว่ามีอภินันทนาการเรื่องสมาธิ quantum jump เวอร์ชัน 2.0 เอาไว้ให้เนี่ยนะคะ ครั้งนี้โค้ชน้อยจะนำลิงก์นั้นมาแปะไว้ในช่อง description ให้นะ เพราะฉะนั้น สะดวกแล้วค่ะ ไม่ต้องไปดูที่โพสต์ก็ได้นะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคย ไม่ชำนาญในการใช้เมนูต่างๆ ครั้งนี้นะคะโค้ชน้อยก็เอามาแปะไว้ให้ที่ข้างล่างนี้เลยนะคะ อย่าลืมเข้าไปทดลองใช้นะคะ เป็นเวอร์ชันที่ปรับปรุงแล้วค่ะ หลายคนก็ตามลายแทงไปได้ถูก แล้วก็ยอดวิวยอดการใช้นี่ก็เริ่มเข้ามาแล้วนะคะ แล้วหลายคนเนี่ยก็ขอบคุณเข้ามา ก็ยินดีด้วยค่ะ ที่สามารถที่จะทำให้เพื่อนๆนะคะ มีช่องทางในการพัฒนาตัวเอง ก็สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยได้ยกระดับพลังงานของตัวเองขึ้นไปอยู่ในระดับสูงได้นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าเรียนเพื่อมีความรู้ ขอให้เรียนเพื่อเป็นในความรู้ ก็คือนำความรู้ต่างๆ ไปลงมือทำไปเป็นความรู้นั้นให้ได้ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ มาพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ